รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Five, four, three, two, one.
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
สวัสดีครับ หากพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ทุกคนต่างมองไปทางเดียวกันว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นการทำไร่นาผสมผสม ปลูกข้าว ปลูกพืช ปลูกผัก เลี้ยงปลา และนี่ก็เป็นการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ แต่ถ้าเป็นความพอเพียงในกลุ่มวัยรุ่น พวกเขาเหล่านั้นจะมีวิธีการในการใช้ชีวิตพอเพียงแบบวัยรุ่นอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ นี้เราก็ได้มาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งครับ เราไปดูกันว่านิสิตหอพักแห่งนี้เขาจะมีวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในวัยรุ่นอย่างไรครับ
สวัสดีครับ
คุณมีแนวทางการใช้ชีวิต แบบพอเพียงในวัยรุ่นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อผมมีแนวทางในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของผมก็คือการ ประหยัดอดออม
ครับ
ซึ่ง มันสามารถ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ส่วนหนึ่งครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้
ครับผม
วันนี้เงินเยอะ เหลือ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมีวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในวัยรุ่นแบบอย่างไรครับ
ผมก็ บางบางทีก็เก็บขยะที่ไม่ใช้แล้วที่อยู่แถวหออย่างเช่นขวดเหล้าขวดเบียร์ นำไปขายเพื่อมาซื้อ ไข่ซื้อมาม่ามาไว้ในหอใช้ในตอนจำเป็นครับอย่างเช่นตอนเราไม่มีเงินอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ประหยัดได้ไปส่วนหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณมีวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในวัยรุ่นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วนะครับ ความพอเพียงมันก็มีแนวทางในการปฏิบัติหลายอย่างนะครับ
ครับ
แต่อย่างนิสิตนักศึกษา วัยรุ่นอย่างพวกผมนี่ก็ จะมีวิธี การใช้ชีวิตพอเพียงแบบการประหยัดครับ อย่างเช่นเรื่องของ
อ๋อการประหยัดอดออมนะครับ
อาหารการกินครับ
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องกินอาหารที่มีราคาสูงอย่างเงี้ยครับ
ครับอย่างสเต็กอย่างอะไรนะครับ
ครับ
เราทำเองเราก็ทำเองได้ใช่ไหมครับ
ครับผม อย่างเช่นเนี่ยครับไข่ดาวเนี่ยครับ
ครับ
เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายต่ออาทิตย์ต่อเดือนครับ
ครับผม แล้วมื้อหนึ่งใช้งบประมาณในการทำอาหารเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าอย่างไข่นี่ก็มันก็ฟองละสี่บาทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
มื้อหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาท
ครับ
ครับผมต่อมื้อครับผม
ประหยัดต่อมื้อไปได้ประมาณยี่สิบบาทกว่าเลยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
มื้อสาม
สวัสดีครับ
ครับผม
คุณมีวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในวัยรุ่นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของผมก็นี่ครับ
อ๋อจักรยานนะครับ
ครับผมปั่นจักรยานครับแทนการประหยัดน้ำมัน
อืมครับ นี่ถ้าไปไหนใกล้ๆใช้จักรยานใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้ทั้งการประหยัดได้ทั้งสุขภาพเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ หากพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ทุกคนต่างมองไปทางทาง <laughs> และนี่ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระราชดำริ แต่ถ้าเป็น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมีแนวทางการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในแบบวัยรุ่นยังไงครับ
<laughs> คุณลืม